สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้ป้ามาอัปเดตอะไรที่ห้องน้ำนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ FC บาย
การได้การป้าลองแผ่นหนึ่งอ่ะบอกเพื่อนนี่แหละที่บ้านลองหมดนะเพราะตอนแรกมันขาวแบบปูนเป็นพอเราเทปั๊บเนี่ย
โอ้อย่างนี้เราเอาไปล่างห้องสงก่อน
นี่เราดูตรงนี้นะจะให้ดูจะให้ดู เราโฆษณาให้เขาหรอก
เออ
เราโฆษณาให้เขาดูว่ามันดีจริงเพราะว่าเราเราได้เบาแรง
อืม
เอาเราจะดูเดี๋ยวดูแผ่นนี้นะโอเคเดี๋ยวดูแผ่นนี้เดี๋ยวกวาดน้ำมาก่อนสรุปคือล้างสีทำมีนะคะทุกคนแล้วให้แห้งก่อน
เออ
ให้มันแห้ง ให้มันแห้งมากที่สุด
ตั้งแต่เป็น
เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
โอ้กระลับไปหมดผมปกติมีแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราทดลองดูเราทดลองดูก่อน
ไม่แกแกราดหมดเลยไง
เออแกแกมา
เออ
ปลากระลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสูตรของเขาก็บอกว่าให้ผสมน้ำอัตราส่วนเท่ากันแต่เรา
ของเราจะจะเลย
แต่เรา
นี่
เอ
นี่ได้ไหม
อ่
โอ้
นี่จะ
า
อ
กัด
ตอน
มันเป็นอย่าง
ตรงนี้
นี้เราลองจะจะไปก่อน
นี้เลย
เฉพาะน้ำยาอย่างเดียวไปก่อน
ต้องลองเบิ่งซื้อ
เออ
อืมอู้
พูดเลย
ดู
พิสูจน์ให้เบิ่ง
อุ้ยมันกัดเลยมันกัด
เห็นไหมมันจะกัดเฉพาะตรงปูน
โอ้มันกัดตรงปูนเลยดู
เพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือต้องใส่ถุงมือนะบี
ใช่แล้ว
อืม
อืมอันนี้เราแค่ทดลองเฉยๆนะฮะ
มีปูนพวกนี้
โอ๊ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
น้ำยากัดมือ
โอ้ย
อย่าง
นึกว่า
ไอเราก็ตกใจจริงนะไม่ได้
แรง
นึกว่าลุงไม่อยู่จะหมด้มุกนี้
โอ ย
น้ำยาไม่เกี่ยวกับปูนบ่
น้ำยากัด
ฮะ
ไม่เป็นไร
นึกว่าลุงไม่อยู่จะหมดมุกนี้ ยังมีมุกนี้อีกเหรอ
แล้วเราเอาแป้ง เอาเอาเอาที่มีแป้งไหมมันเนื้อเกียมนุ่มไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ดีกว่า
อ่ะทดสอบทดสอบ
เดี๋ยวลองดู
ป้าทดสอบเองเลยงานนี้
เพราะว่าต้องให้มันแห้งใช่ไหมถึงจะนั้นได้ อันนี้คือมันกัดไปแล้ว
หนึ่ง หนึ่งพื้นต้องแห้งสอง
แค่ตัวเศร้าดอกแค่ตัวเศร้าของน้ำเลย
ส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำแล้วก็สามทิ้งไว้ห้านาทีเป็นอย่างน้อย
อ่ะทิ้งไว้ห้านาที
เพราะว่าเขาบอกว่ามันผสมน้ำใช่ไหม ถ้าถ้ามันผสมน้ำแล้วเขาทำอ่ะ จริงๆไม่แตกต่างนะ
อืม
เพราะพื้นมันเปียกอ่ะ มันก็ผสมน้ำอยู่ดี
อืม
เออเอา
มันก็ไม่แตกต่างนะพูดถึงเนาะ
เอาโอเค
เที่ลากไปเลยสิ
อืม โอ้
เที่ลากไปเลยเหรอเที่ลากเลยหาที่กันมา
เอ้ย
อ้าวผมจะโฆษณาขายแปลงให้อยืนน่ะว่าจังไรน่ะราคาถูกๆ
เดี๋ยวเลย โอ้ดีเลยป้าเอ้ยดู
อันนี้ถือว่าเป็นคลิป
บ่ไรหรอก
โอ้ดูนะฮะ
รีวิวนะ โดยที่ยังไม่ได้ค่าโฆษณา
คือว่าสี่ร้อย บ่ไรหรอก
นี่ขนาดไม่ได้ใช้แรงนะเนี่ย
อ่าถ้าเจ้าของสินค้าเห็นก็อาจจะส่งมาให้เราใช้สักสิบกัน
ออกบ่ออกดีบ่
ปันน้ำบอกจูน้ำไม่นั่นน่ะ
หลอด
นั่นแหละมันก็เห็นนั้นยาแนวล่ะฮะ
เนี่ยพอเราถูมันมีฟองกัดต่ออีก
นี่มันอยู่ในหม้อคลองยาแนวนี่แหละ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้น้ำยามันกัดมือเรา เราต้องกัดน้ำยาตอบด้วย
โฆษณาขาย
แล้วมัน
ใส่
แข่งขัน
จะกัด
ถุง
ยังบ่จะ
มันจะกัดปูนยาแนวไหม
ออกปาก ออกปากเราเลย
ไม่กัด
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด
นี่เห็นไหม
น้ำยาไม่กัดบอก
เอาตาคนตาคน
พอถูตรงปูนปั๊บมันจะกัดเฉพาะตรงปูนนะ
บ่บ่กัด ก็ใส่มันก็ร่อนไปแล้วเนาะอันที่เขาเอาน้ำยาล้างอ่ะ
เนี่ยทุกคน
ตาแฟ่น้ำเป็นไง
คือมันออกได้เยอะมากนะมันหนาจริงๆนะ
คิดครอบเลย
แต่ว่า
อืม
เพราะว่า
ที่เป็นคราบจางๆมันออกอยู่แล้วแหละเพราะว่าคราบเป็นปูนหนายังออกเลย
ข้างหน้ามันเนี่ย มันหนาอย่างเดียวรอๆ
ผมเขียนยาก็จะเช้าอ่อนฟอก
มันเหยียบรู้
เห็นแผ่นกระเบื้องเลยใสเลยนี่
น้ำมัน
ถ้าเราทำเสร็จก็พอดีอะป้า
ไปเทว่านหันฉลากมาหน่อย
หืม
เมาพอดี
เย็บตีหายห่วงแล้วหาย
ไปเทว่านหันฉลากมาหน่อยเผื่อ
ต้องใส่ต้องใส่
ห่วง
เจ้าของเห็นก็จะส่งมาให้เราใช้สักสิบแกลลอนนะ
แมส
เออ
หันฉลากมาให้เขาดูหน่อย
อันนี้เหรอ
อืม
อ่ะ
เผื่อเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาแบบโอ
ผลิตภัณฑ์คนไหนเอาเจ้าของเอา
้มีรีวิวให้ตั้งหลายช่อง
ส่งมาเลยนะหน่อยนะ
รีวิวขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เออ รีวิวให้ด้วยนะเนี่ยเออนี่นะ
เขาจะมองเห็นเรารีวิวหรือเปล่าอย่าบอกนะมันกัดยาแนวออกไปด้วยอ่ะ
ไม่กัด
จะได้ยาแนวใหม่แล้วเราอ่ะ
นี่ก็เขาพูดแล้วเขาบ่มวยเฮา
เอาจริงเนี่ยคือคือ เห็นไหมก้อนปูนมันหายนะ
ใช่
อ๋
เออ
เนี่ยคือก้อนปูนมันหายเลย
อมันหลุดแล้วนี่ไง
มันหายไปเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีอยู่
แต่หน้าเดี๋ยวฮอดขึ้นดีกว่า
ไอ้ที่ปูนที่เราขัดเนี่ยมันมันไม่ใช่ปูนยาแนวนะเป็นปูนเลย
อ่ามันเป็นปูนที่เรา
มันเป็นปูนที่ฉาบ
เป็น
เท
นี่แหละ
ปูนที่เขาฉาบเนี่ยแล้วมัน
พื้นที่ใช้เราใช้ฉาบ
แล้วมันไอ้เนี่ย ช่างก็บอกเมื่อจะรีวิวเสร็จเนี่ยจะได้ค่าแรงแล้ว
นี่นะนำจา
ช่างบอกรอแล้วรอแล้ว
อืมรอแล้วรอแล้ว
คนเราได้สั่งคนไปแล้วเลย
เอ
รีวิวรู้ดิ
อ
เห็นแล้วก็มาค่อยๆขัดกันเห็นไหม
โฆษณาขายแปลงอยู่ยัง
ตอนแรกตอนแรก
เดี๋ยววัดครึ่งหนึ่ง
อยู่เลย
ปูนมันเยอะนะเห็นไหม
ก่อนเด้อเคลียร์พื้นที่เมื่อเช้าหนู
ตอนแรกปูนมันเยอะเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เคลียร์พื้นที่ให้แล้ว
มันเหลือแค่ตรงนี้เอง
โฆษณาโฆษณาเนี่ยขาดแต่ยังสิบอกอยู่บ่เนี่ย
สวยงาม
เจออยู่เว้ย
ตรงนี้ไม่เทใส่ตรงนี้ก็เทใส่
อืม
คือเหมือนเราเราแปรงที่เดิมแล้วมันก็กัดไปเรื่อยๆกัดไปเรื่อยๆ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บคือที่อื่นหมดแล้วนะเนี่ยแกะแผ่นนี้นะ
ไม่ หาหาอะไรมาเทแล้วก็เราก็จุ่มอย่างนี้ใช่ไหมป้า
อ่าจุ่มมาได้
จุ่มจุ่มอย่างนี้แล้วเราก็ขัดขัดขัด
เอาคนละถังไหมเอาคนละถัง
เออ แบบเราเอาอะไรมาใส่
เล็กๆถังเล็กๆอ่ะแล้วก็จุ่ม
จุ่มแล้วก็ค่อยขัดขัดดีกว่าอ่ะ
จุ่มทีละแผ่นทีละแผ่นไป
แล้วก็ไปน่ะตุ้มตุ้มเลยครับ
KFC เอามีแนว
เนี่ยปูนออกจริงนะเนี่ย
ทางแล้ว
อืม อันนี้ป้าก็ไป search หามานะเนี่ย
คือเราถูปั๊บมันจะกัดปั๊บถูปั๊บมันจะกัดปั๊บอย่างนี้เลยนะ
อืม
โอ้ยยังกับโฆษณาให้เขาอีกสุดยอด
อืม
เอาหมดจริงๆนะเนี่ยดูดิเนี่ยพอถูปั๊บมันจะฟู
อันนี้คือเคลียร์ค่ะเคลียร์แล้วนะ
ฟองฟูแล้วก็
อืม
คะ
ถูปั๊บ
เคลียร์แล้วนะเคลียร์ให้ช่างเมื่อเช้านี้
ฟองมันก็จะฟูขึ้นมาแล้วแล้วมันก็หายไป
สะอาดสะอ้านเลยช่างต้องวัดครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
ก็ใช้ได้ใช้ได้ ทุกคน
ใช่ได้
อืม
ว้า
จัดไป
แต่เฮียนยังนัว
เคลียร์เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็
อ้าวหมดเลยคราวเนี้ยเกลี้ยงแล้วแผ่นเนี้ย
แต่เฮียนก็ลบ แต่เฮียนยังลบไปครึ่งหนึงอยู่เนาะ
อืม
แล้วช่างก็ได้ไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
น้ำยาเหลือๆเนี่ยมาขัดได้เลย
ก็ครึ่งกูนั่น
ถ้าขี้เกียจทำคลิปก็ไลฟ์สดขัดกันไหมดีกว่า
พื้นที่น่าจะสวยงาม
โอเค
ขัดตอนค่ำนะ พอเสร็จห้องน้ำเราจะได้ไปทำสวนไง
อืม
ตรงนี้จะทำเป็นสวนหย่อม เดี๋ยวค่อยปรับปรุง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านตาเอง
ผมเอาเองคือขั้นรถ
ต้องหาถุงมือมาใส่อะ
แปลงนี้คมน่าดูนะ
สามสอง
ว้านิ้วล็อก
ว่าตัว
อืมมือล็อก
เรียบร้อย ออกจริงด้วยไม่มีเลยเนี่ย
อืม
เอาแปรงน้ำยาเรามาที่แปรงน้ำยาเราอะเพราะว่าแกทาแล้วเราต้องขัดขัดไปก่อนแล้วค่อยราด ขัดไปแล้วค่อยราดแล้วปล่อยให้แห้ง แล้วก็มาดูว่า มันยังมันยังมันยังเป็นคราบขาวๆตรงไหนได้อีก
อืม
อืม
เนี่ย
เทใส่ไว้เหรอ
แปรงยาป้าซื้อมาอยู่ ป้าซื้อหรือเปล่า
อยู่ อยู่ที่ครัว
เอามาลองดู โอ้โอ้โอ้
เออเออได้
น้ำยาโดนมือ
น้ำยามันแรงต้องระวัง
เนี่ย ปูนหายจริง
เบอร์
ไม่มีปูน
เกลี้ยงเลยย่าชี
ไม่ได้พูดเล่น
อืม
เรื่องจริง เนี่ย
อ๋อมันแต่มันกับปูของมันเอง
เนี่ยไม่มีปูนเลยเห็นไหม
อืม
หายหมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าจะหาที่ปูมันจะ
น้ำยามันไปเสื้อทั้งนี้นะมันก็เป็นฟอง
แช่แช่ไว้หานาทีมันออกมาเองบอก
เออมันจะปูมันจะพังเลย
เนี่ยขัดก็ออกอื้อหือใส่ถุงมือมาเลยถุงมือเราหมดหรือยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปส่งของเดี๋ยวค่อยซื้อมาอีกนะธัญญา
โอเคจ้ะ
อืม
กระปุกเท่าไหร่เนี่ย
อ่าสองร้อยสี่สิบ
กระปุกสองร้อยสี่สิบ
คือเป็นลังบ่แห้งหรอ
เนี่ยเอ้าเรามาถูใส่มันก็กัดนะเนี่ย
อืม
ก็ถูอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ย
ลังหนึ่งหกขวด
ประมาณหกเหรอลุง
อืมหกขวดลังหนึ่ง
เนี่ยมันก็กัด
หกหก
คือน้ำยามันอยู่
ลุงบอ
ขวดเอา
ได้นานน่ะ
กว่าประมาณสักหกขวด
ล่างหนึ่ง
ตอนนี้เรามีแล้วสองก็อีกสี่
อืม
ออกจริง
แต่ไว้ก็ย่ำ
อืม
นี่ขนาดขนาดเอากวาดตัวนี้มานะเวอร์มา
อืม
เอายายดายางเขามันก็ออกแล้ว
ไม่เต็มมือเลยมันกัดมือเรา
แต่
แม่นบ่
หรือเปล่า
เออ
มันกัดเฉพาะปูนซีเมนต์ใช่ไหม
มันย่านข่อยบ่
อืม
บ่มัน
มันเป็นสารเคมีมันก็ต้องกัดอยู่แล้ว
มัน
มันเหมือนเหมือนมดกัดเลยนะตอนเนี้ย
กัดได้น่ะ
เออใส่
อืม
ไปล้างมือ
ว่าต้องไปล้างมือไปล้าง
ไปล้างมือก่อนดีกว่า
โอ้ตีนบาด
มือ
ไปล้างมือก่อนป้า
จะเข้าไปได้ละตีนบาดแตก
เอานี่ออกจริงไหมเนี่ย
โอ้โห
อ่าอ๋อ
เออ
หาย
ตีนบาด
แรงไม่แรงเดี๋ยวหนังมันก็จะหายต่อไป
มันจะยางมันใส่
อืม
เพราะยังไม่ไปล้าง
แล้ว
ลงมือ
มือ
เองเลยนะคะเนี่ย
กัดน่ะ
เอานี่หมดจริงหมดจริง
ลงมือสาธิตให้ดูว่าวิธีขัด
แล้วเดี๋ยวเข้าไปซื้อถุงมือสีส้มให้พวกเจ้านะ
อืมต้องเป็นสีส้มดี
นะ
อืม
กว่าทั้งนั้น
โอ้ได้บ่ได้เงินง่ายบ่เนา
แม็กเกลี้ยงเลย
หนาๆอ่า
ะ
โอ้โห
ป้า
อืม
เกลี้ยงจริง
เอาถุงมือสีส้มนะป้า
เรียน ไอ้เงินได้ง่ายบ่เนาะก็จะมาคัดคัดอยู่นี่
อันนี้คือเขาเขาใส่น้ำยานะขัดได้เลย
เอาแบบสีส้มนี่แหละ
อืม
อืม
ขอบ
อืมนะคะนี่นะคะ
ล้างมือก่อน
รีวิวค่าแรงให้เพียง
อ่ะรีวิวครับ
นี่ช่างได้ได้ได้ราดน้ำราดไว้แล้ว
อ๋อด้านน้
แล้วเราก็เอาน้ำยาราดแล้วเราก็ขัดเลย
ำ อ๋อนี่น้ำยาที่ซื้อมา
อัน หัวฉีดแต่สงสัยแล้วได้จุ่มเลยเนาะ
นี่นะคะสิ
น้ำของแกเลย
หมอฉีดก็เลยได้จุ่มน้ำยาแล้วก็หมอฉีดมีแต่ปูน
กินเลย เดี๋ยวจะน้ำน้อยกินนะ
แต่บางอันก็ใส่ถุงไว้อยู่
เสร็จแล้วนะเคลือบเงาด้วย
ว่าออกจริงออกอีนี้เกลี้ยง
นะ
ทุกคนถูได้เลย
ดูสิ
เอาแปรงมาถูได้เลย
นี่นะ
นี่น้ำยาคือเหลือไงคือเพิ่นใส่ให้แล้ว ขัดให้มันทั่วทั่ว
อืม อืม
คือใส่น้ำยาไว้แล้ว
ใส่น้ำยาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะช่วยการขัดนะคะ FC
ถูได้เลยจ้าถูได้เลยเนี่ย ตามห้องเห็นไหมน้ำยังเหลืองมันเหลืองอ่ะ
อ่านี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาขัดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูห้องนี้สิ
อ๋อเขาฝากไว้แล้วแต่เมื่อคืน
เนี่ย เอ่อนี่นะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนขัดน้ำยาพื้นแล้วเนี่ย
กัดออกจริงๆ
จริงๆจริงๆคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมนะคะ ห้องน้ำเสร็จแล้วนะ จ่ายเงินงวดสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อันนี้ก็คือโลโล
อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว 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 เราจะมาขัดกันที่หลังที่หลังที่หลัง